ป้อ ปริญญ์หลังมีพยานรักกับนักแสดงรุ่นใหญ่ อีกหนึ่งนักแสดงที่มากความสามารถที่ใครหลายคนชื่นชอบนั่นคือป้อ ปริญญ์วิกรานต์ที่ใครหลายคนจำได้ในบทเตี่ยหรือหลักเซ้งในละครเรื่องเยี่ยมอย่างกงกรรม ทั้งนี้ในวันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักชีวิตนอกจอของเขาที่ต้องบอกเลยว่า ชีวิตจริงของเขานั้นก็เป็นพ่อคนเช่นเดียวกัน โดยภรรยาของเขานั้นก็เป็นนักแสดงที่ได้พบรักกันในกองถ่ายอีกด้วย ซึ่งป้อ ปริญญ์ได้เล่าว่าเราได้พบกันตอนเล่นเรื่องคำพิพากษา เป็นความรักที่คอยดูแลเอาใจใส่ซึ่งกันและกันมาเรื่อยๆ จนถึงทุกวันนี้ครับ ซึ่งภรรยาผมก็คือกุลกนิษฐ์คุ้มครอง หรือที่รู้จักกันในบทสมทรงจากเรื่องคำพิพากษา ซึ่งจริงๆตอนแรกเราก็ทำงานที่ช่องสามด้วยกัน เขาเป็นนักเรียนการแสดงรุ่นสอง ผมเรียนรุ่นสี่ แล้วเขาก็ยังเคยกำกับละครอยู่ช่วงหนึ่งของช่องสามนี่แหละ หลายเรื่องเช่น ซอยสามสยามสแควร์ ส่วนตอนนี้ก็เป็นโค้ช acting อยู่กับทางพี่ก้อยทาริกา โดยทั้งคู่มีทายาทด้วยกันหนึ่งคนเป็นลูกชายที่แม้จะไม่เข้าวงการตามพ่อแม่ แต่ก็ไม่มีการบังคับใดๆ ทั้งนี้ป้อบอกว่าผมมีลูกชายคนเดียวครับ เพิ่งเรียนจบที่มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ลูกผมไม่ค่อยชอบวงการบันเทิงเท่าไหร่ ก็มีหลายคนเห็นหน้าเห็นตาก็บอกว่าน่าจะเข้ามานะ แต่ผมก็ไม่บังคับแล้วแต่เขา คือเขาอาจจะเห็นพ่อแม่มาเยอะ ก็เลยไม่สนใจ ไม่ใช่แนวที่ชอบของเขาเราก็ไม่ได้บังคับ ปล่อยให้เขาทำตามความชอบของเขาดีกว่า ส่วนชีวิตในบั้นปลายของเขานั้นก็ขออยู่เรียบง่าย โดยบอกว่าตอนนี้ผมไม่มีธุรกิจเสริมอะไร เล่นแต่ละครอย่างเดียวครับ บางช่วงที่เว้นไปก็มีบ้าง แต่เราสองคนกับภรรยาจะช่วยเสริมกัน ซึ่งผมว่าพอเราอายุเยอะขึ้น ก็คิดเยอะนะ แต่ก็ปล่อยวางลงไปเยอะเหมือนกัน ปีนี้ผม ห้าสิบเจ็ด ปีแล้ว ก็เริ่มคิดว่า เอ เราก็เริ่มแก่แล้วนะ ก็จะปล่อยวาง เมื่อก่อนจะดิ้นรนกว่านี้เยอะ ยังมีพลัง มีแรง มีเป้าหมายว่าจะต้องมีบ้าน มีรถ มีครอบครัว ตามมาตรฐานดิ้นรนเพื่อไม่ให้น้อยหน้าคนอื่นเขา ก็เป็นไปตามวัยที่ต้องทำ สร้างเนื้อสร้างตัว พอมาถึงตอนนี้รู้สึกว่า แค่มีลูกอยู่กับภรรยามีครอบครัวที่น่ารัก ใช้ชีวิตแบบพอเพียงตามที่ในหลวงรัชกาลที่เก้าสั่งสอนไว้ก็มีความสุขดีแล้ว มีงานเข้ามาให้ได้ทำงานก็ดีใจแล้วครับ